สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Forex เทรดง่ายๆสไตล์แม่บ้านเยอรมัน เป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านมา ยี่สิบ กว่าปี อ่าแล้วตอนนี้ Early Retire แล้วนะคะ เป็น Full Time Trader ค่ะ อ่าก็จะจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะสำหรับ การเทรดในตลาด Forex แรกเริ่มเดิมทีเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ได้เข้าไปศึกษา แล้วก็ทำการซื้อขายในตลาดหุ้นนะคะ ออนไลน์ ก็ อยู่ประมาณ สาม ปีนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มารู้จักกับตลาด Forex นะคะ ก็ได้ศึกษา เรียนรู้ทดลอง อีกจนถึงวันนี้ก็ เจ็ด ปีนะคะ เจ็ด ปีแล้ว ก็จะมีประสบการณ์พอสมควร อาจจะมีข้อผิดพลาด มีสิ่งที่เรียนรู้ สิ่งที่ควรระวังอะไรต่างๆ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังเริ่มศึกษานะคะ มีความสนใจทางเรื่องของตลาด Forex และอยากจะศึกษาเรื่องนี้ หวังว่าอาจจะมีประโยชน์บ้างนะคะ เพราะว่าสไตล์ของแม่บ้านก็จะมีความแตกต่างกับ เด็กรุ่นใหม่นะคะ เทรดเดอร์รุ่นใหม่ เทรดเดอร์ที่เขาแบบเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงนะคะ หรือทำงานทางสายงานนี้โดยตรง เราก็อาจจะมีความแตกต่างจากเขานะคะ เพราะว่าเทรดสไตล์แม่บ้านก็คือง่ายๆนะคะ บ้านๆ คือไม่ใช้เครื่องมืออะไรที่ซับซ้อน แล้วก็ไม่ใช่ศัพท์ วิชาการที่มันเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าก็สามารถอยู่ในตลาดนี้ได้ นะคะ ก็จะมาแบ่งปันให้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ